สังเกตว่าวู้ดดี้ทำรายการมา 20 ปีในวงการ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่เราซ้อมมาแล้ว เพราะว่าเราเชื่อว่าในชีวิตกับดราม่าที่เกิดขึ้นกับผมทุก 10 ปีมันต้องมีการเรียนรู้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ แล้วต้องขออภัยแล้วก็ต้องขอโทษทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก hurt หรือว่าเสียใจไป
ขอโทษไปแล้วทางโซเชียลมีเดียนะคะ แต่เมื่อมีโอกาสเจอสื่อมวลชน เพราะว่าจัดงานมหกรรมสุขภาพ พิธีกรฝีปากกล้า วู้ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา เลยถือโอกาสขอโทษผ่านสื่ออีกครั้งค่ะ จากกรณีดราม่าทำคอนเทนต์ที่ถูกโลกโซเชียลมองว่าด้อยค่านมวัวในประเทศไทย ในรายการ Woody Avengers ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้ลบคลิปจากต้นทางไปแล้วนะคะ วู้ดดี้บอกว่านี่คือบทเรียนครั้งใหญ่อีกครั้งในชีวิต ซึ่งเกิดจากการไม่คัดกรองเนื้อหาให้ดีก่อนเผยแพร่ โดยยืนยันว่าเจตนาในการทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการกิน โดยนำประสบการณ์และความรู้จากแขกรับเชิญมาแชร์ในรายการเท่านั้นค่ะ ไม่ได้มีเจตนาหาแสงใดๆ ตามที่ชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกต โดยจากนี้ค่ะจะพิจารณาในการทำคอนเทนต์ให้รอบคอบมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่ทำสื่อและมีผู้ติดตามจำนวนมาก สิ่งที่พูดอาจสร้างผลกระทบต่อสังคมมากกว่าที่คิดค่ะ
ต่อจากนี้ไปครับการทำคอนเทนต์เราก็ต้องมีการพิจารณาอย่างแท้จริง และยิ่งไปกว่านั้นเลยก็คือ ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็อยากให้ทุกคนรับทราบว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้ของเราในวันนี้ แล้วเราก็ต้อง move on ต่อไป ผมให้ตัวเองนะครับ1วันเต็มในการคุยกับทีม บทเรียนของเรา วิธีการปรับในการถ่ายทำและแม้กระทั่งการกลั่นกรองด้วยถ้าถามว่าความรู้สึกก็คือผมไม่รู้สึกดีนะครับ ที่จะทำให้ใครรู้สึก เสียใจ หรือว่าใครรู้สึกไม่ดีผมเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในมวลนั้น และตั้งแต่ชีวิตเราทำรายการมาเนี่ยเราก็ออกจากมวลของดราม่ามาโดยตลอด
แม้ตลอดหลายปีค่ะ เจ้าตัวบอกว่าเจอกระแสดราม่ามาตลอดนะคะ แต่ว่าหลังจากเกิดกรณีนมวัวครั้งนี้ค่ะ วู้ดดี้เผยว่ารับมือยาก เกิดอาการเครียดหนักจนต้องเลิกเล่นโซเชียลไปเลย 1 วันเต็ม เพื่อให้กระแสเย็นลง เพราะกลัวไปเจอคอมเมนต์เชิงลบ และจะรู้สึกบั่นทอนจิตใจค่ะ ดังนั้นต่อจากนี้คอนเทนต์ที่ทำออกไปต้องมีผลบวกกับทุกฝ่ายค่ะ อย่างน้อยคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ออกมาคนดูต้องได้ความรู้ คนทำงานซึ่งรวมถึงทีมงานเบื้องหลังก็ต้องได้รับพลังบวกกลับมาด้วยเช่นกันค่ะ
ผมเห็นตรงกลางโบกมือนิดนึงฮะ